สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังติดตามรับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่ม่อนจากช่องไอสัตว์กูขำนะคะ จากขบวนพยุหยาตราประชาราษฎร์วานนี้สู่ม็อบวันนี้ 18 พฤศจิกาไปราชประสงค์ เมื่อกลไกรัฐสภาแก้ปัญหาให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ไม่ได้ท้องถนนคือคำตอบ ไผ่ดาวดินกล่าว ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มราษฎรรวมตัวกันแน่นบริเวณแยกราชประสงค์ตามเวลานัดหมายหลังที่ชุมนุมร่วมรัฐสภาเพื่อลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ 7 ฉบับ ไม่รับหลักการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน แกนนำของการชุมนุมประกาศบนเวทีและผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งบอกกับ BBC ไทยว่าการตีตกร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ประชาชนร่วมเสนอเป็นสิ่งที่ไม่เกินคาด แต่ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำและความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างมากยิ่งขึ้น และเห็นได้ว่าเป็นการปิดช่องทางประชาชนในการเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ และยังกลับเป็นการผลักดันประชาชนให้ลงถนน เมื่อกลไกการแก้ปัญหาในรัฐสภาใช้การไม่ได้ การแก้ปัญหาให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์คือ การลงไปตามท้องถนน จตุพัฒน์บุญยภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินประกาศบนเวทีปราศัยเคลื่อนที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถนนพระราม 1ที่มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างแน่นหนาอยู่ภายใน หลังบิ๊กเซอร์ไพรส์ไม้ภานุพงษ์จาดนอกประกาศยุติการชุมนุม 20:24 น.พร้อมนัดชุมนุมใหม่ ณ เวลา 19:05 น.กลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งนำโดยกลุ่มแกนนำได้ทยอยเข้ามาสมทบจากแยกราชประสงค์มายังถนนพระราม 1ด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะประตูใหญ่ ส่วนกาดอาสาได้ขยายพื้นที่บริเวณหน้าประตูหลัก โดยมีรถบรรทุกที่มีเป็ดยางขนาดใหญ่อยู่ข้างบนซึ่งจุดดังกล่าวมีนายภานุพงษ์จาดนอกหรือไม้ ปักหลักปราศัยอยู่ ในขณะที่มีมวลชนบางส่วนได้ปักหลักที่ด้านหน้าประตูสตช.ด้านถนนอังรีดูนังซึ่งมีรุ้งหรือนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลและไผ่ดาวดินหรือนายจตุพัฒน์บุญยภัทรรักษาเป็นแกนนำชุมนุม นางสาวปนัสยาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าจะไม่บุกเข้าไปภายในเขตสตช.แต่จะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ในเวลา 20 นาฬิกาแทน 20:03 น.ผู้ชุมนุมร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนนับถอยหลังและใช้ปืนฉีดน้ำความดันต่ำระดมฉีดเข้าไปในสตช.พร้อมกับการสาดสีเข้าไป 20:24 น.นายไม้ภานุพงษ์จาดนอกประกาศยุติการชุมนุมโดยบอกว่าจะมีการชุมนุมอีกครั้งในวันที่ 25 พฤศจิกายนที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เพื่อทวงคืนภาษีของพ่อและแม่ จากสมาชิกกปปส.กลายเป็นราษฎร คู่สามีภรรยาแอนนี่และเนินจากจังหวัดสุพรรณบุรีที่เข้ามาร่วมชุมนุมกับกลุ่มราษฎรในวันนี้และอยู่ในเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่แยกเกียรติกายเล่าให้ BBC ฟังว่า พวกเขาไม่แปลกใจที่ร่างของโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ iLaw ถูกปฏิเสธเพราะคาดเอาไว้แล้ว และถ้าถามว่าจะมีผลกระทบกับประชาชนหรือไม่นั้นยอมรับว่ามีอย่างแน่นอน ถ้ารัฐบาลไม่เห็นด้วยกับความสำคัญของเราสิ่งที่เราทำได้ก็คือออกมาแบบนี้ เมื่อใดที่ไม่มีคนเห็นความสำคัญของเรา เมื่อมีคนเรียกเราออกมาเราก็จะออกมาแบบนี้ แอนนี่คุณแม่วัย 40 ปีที่เพิ่งเข้าร่วมการชุมนุมกับลูกสาววัย 18 ปี เมื่อวานนี้ที่แยกเกียรติกายกล่าว เธอถามต่อว่าการที่คนออกมาชุมนุมเรียกร้องทางการเมืองแบบนี้แสดงว่ากำลังมีปัญหาแล้วรัฐบาลแก้ปัญหาด้วยการฉีดน้ำใส่ปัญหาจะได้รับการแก้ไขหรือไม่ เหมือนเรามีลูก เมื่อมีปัญหาดิฉันเรียกลูกมาคุยไม่จับไปขังในตู้เสื้อผ้าหรือฉีดน้ำใส่ เราไม่ทำแบบนั้นเราต้องคุยเหมือนกันเมื่อประชาชนมีปัญหาคุณต้องคุยเมื่อคุยแล้วจะได้จบตอนนี้อาจจะบอกได้ว่ามีปัญหามาครึ่งทางแล้วรัฐบาลควรแก้ไขได้แล้วอย่ารอให้สุดทางเธอกล่าว เนิ่นบอกว่า ครอบครัวของเขาก็เคยเข้าร่วมการชุมนุมของคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปส.ซึ่งทำให้เขาเข้าใจได้ว่าการบริหารบ้านเมืองจริงไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็อยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ ถ้าเข้าใจจุดนี้คุณก็จะตาสว่าง เขาอธิบาย ส่วนไอซ์วัย 31 ปีหนึ่งในผู้ร่วมลงชื่อสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญฉบับไอลอและเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มราษฎรทั้งวันนี้และวันนี้บอกว่า มันไม่แปลกที่ผู้ใหญ่บางคนไม่เห็นด้วย เพราะพวกเขาได้ผลประโยชน์จากความเหลื่อมล้ำตรงนี้ การที่ไม่ยอมรับร่างไอลอก็มีเหตุผลต่างๆนานาเช่น ไอลอเป็นยิว ไอลอเป็นอเมริกา คืออีหยังวะ ความรู้สึกของเราคือมันนอกประเด็นไปหมด เราควรจะคุยกันในเรื่องปัญหาจริงๆ เธอกล่าวอีกว่า อีกปัญหาหนึ่งก็คือการไม่เอาประชาชนไปคุย แต่กลับเป็นการไปคุยกันเอง ซึ่งมันไม่แตกต่างจากการที่เมื่อเด็กทะเลาะกัน แล้วผู้ใหญ่คุยกันกับฝ่ายปกครองของโรงเรียน และเธอไม่นิยมความรุนแรงและรักความสันติมาโดยตลอด ยิ่งเหตุการณ์รอบรัฐสภาเมื่อวานนี้ ยิ่งทำให้ประชาชนทั่วไปรู้สึกโกรธแค้นมากยิ่งขึ้น แต่ว่าการที่ฉีดน้ำครั้งแรกที่แยกปทุมวันก็ทำให้มีความเบ่งบานของประชาชนและทำให้ประชาชนเข้ามาร่วมในการชุมนุมมากยิ่งขึ้น การฉีดน้ำหน้ารัฐสภาเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ นายสุนัยผาสุขที่ปรึกษาองค์การสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch บอกกับ BBC ไทยว่าจากการร่วมสังเกตการเหตุการณ์ชุมนุมของกลุ่มราษฎรเมื่อวานนี้ว่า ถึงแม้ว่ากลุ่มกาดอาสาของผู้ชุมนุมพยายามขยับแบรีเออร์หรือรื้อลวดหนามซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ได้ก่ออันตรายกับเจ้าหน้าที่หรือบุคคลอื่นใด จึงถือว่าไม่เข้าเกณฑ์ที่เจ้าหน้าที่จะใช้น้ำแรงดันสูง หรือแก๊สน้ำตาได้ทาง Human Rights Watch ถือว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ และละเมิดหลักการระหว่างประเทศอย่างชัดเจน สำหรับวันนี้การชุมนุมยังคงเป็นรูปแบบที่เห็นกันมาตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคม การชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยดำเนินไปโดยสันติ เป็นการแสดงออกที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไทยและกติกาสากล เป็นสิ่งที่รัฐจะต้องเคารพและอำนวยความสะดวก ไม่ใช่การขับไล่ ปราบปราม หรือยัดข้อหาเขาอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้ นายสุนัยกล่าว เขายังให้ความเห็นต่อว่า การที่ร่างรัฐธรรมนูญของไอลอถูกรัฐสภาปัดตกไป แสดงให้เห็นว่าเสียงข้างมากในรัฐสภาไม่คำนึงถึงเสียงของการเรียกร้องของประชาชนทำให้กระบวนการรัฐสภาหมดความหมายที่จะนำไปสู่การปฏิรูปที่แท้จริงอย่างที่ประชาชนคาดหวังเอาไว้ และทำให้ประเทศไทยเหลือทางออกทางเดียวคือบนท้องถนนเท่านั้น ซึ่งจะต้องเจอกับความรุนแรงโดยรัฐบาล โดยกลุ่มมวลชนที่ถูกจัดตั้งมาเหมือนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ นี่ถือว่าเป็นสภาวะสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดวิกฤตการเมืองขึ้นมาอีกครั้ง ในรอบ2วันนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคร่วมรัฐบาลและสมาชิกวุฒิสภาอภิปรายคัดค้านร่างแก้ไขฉบับภาคประชาชน เพราะเชื่อว่าเป็นร่างที่จัดทำตามข้อเรียกร้องของคณะราษฎร ซึ่งหนึ่งในหลักการสำคัญร่างฉบับภาคประชาชนคือการเปิดกว้างให้มีการแก้ไขทุกหมวดทุกมาตราสวและสสหลายคนอภิปรายคัดค้านเพราะเห็นว่าเป็นการเปิดช่องให้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงในหมวดที่1ว่าด้วยบททั่วไปและหมวดที่2ว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์โดยอ้างว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา255และ256 1. ที่ระบุว่าการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอันใดที่เกี่ยวข้องกับระบอบการปกครองจะกระทำไม่ได้ ร่างของไอรอจัดทำรัฐธรรมนูญตามข้อเรียกร้อง10ข้อของคณะราษฎรล้วนแล้วแต่เป็นการปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ร่างที่ทำตามข้อเรียกร้องที่เป็นการกระทำที่ก้าวล่วงไม่บังควร นายไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐอภิปรายเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน บก.ลายจุดยกให้เป็ดยางเป็นวีรชน นายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดปรากฏตัวในการชุมนุมวันนี้ในชุดเป็ดน้อยสีเหลือง ซึ่งเขาอธิบายว่าเพื่อเป็นการยกย่องให้เป็ดยางเป็นวีรบุรุษและวีรชนผู้อุทิศตนในการต่อสู้ในเหตุการณ์รัฐสภาเมื่อวานนี้ ตัวละครที่เป็นสีสันมาก ผมว่าเรือเป็ดและน้องเป็ดน่ารัก แต่เขาอาจจะไม่ลงในแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ทำหน้าที่ป้องกันในตอนที่เขาฉีดน้ำอยู่ข้างบน และมีภาพน้องเป็ดที่ถูกฉีดน้ำจนพัง เขาอธิบายบก.ลายจุดประเมินว่าเหตุการณ์ชุมนุมวันนี้อาจจะไม่จบลงด้วยความรุนแรงเหมือนเหตุการณ์เมื่อวาน เพราะอยู่หน้ารัฐสภามีการประชุมของสสและสวภายใน อาจจะทำให้ฝ่ายรัฐวิตกว่าจะเกิดอะไรขึ้น จึงทำให้ต้องมีมาตรการที่เข้มข้นมากกว่าปกติ รัฐก็ควรมีบทเรียน เพราะทุกครั้งที่ใช้มาตรการแข็งกร้าวทำให้ความรู้สึกของประชาชนรู้สึกไม่พอใจ ออกมาชุมนุมอย่างเช่นวันนี้ มีม็อบทั่วประเทศอย่างน้อย 11 แห่ง ผมคิดว่ารัฐไม่ควรใช้มาตรการเช่นเดียวกันกับเมื่อวานนี้ ผมหวังว่าผู้ชุมนุมเองก็ทำใจเย็นๆ และการรักษาแนวทางการต่อสู้แบบสันติวิธีสำคัญมาก ต้องรักษาสิ่งนี้ให้ได้ เขากล่าว ตำรวจคุมเข้มสตช.บรรยากาศก่อนถึงเวลานัดหมายของกลุ่มราษฎรตามที่นัดหมายในเวลา 16 นาฬิกาบริเวณแยกราชประสงค์ตั้งแต่ 15:30 น.หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าหน้าที่ได้ล็อกกุญแจที่ประตูรั้วอย่างแน่นหนา ส่วนด้านในมีแท่งเบรีเออร์ปูนพร้อมติดรั้วลวดหนามมากีดขวาง โดยมีรถบรรทุก10 ล้อจอดกั้นอีกชั้นเพื่อป้องกันผู้ชุมนุม นอกจากนี้ตำรวจได้นำรถฉีดน้ำแรงดันสูง รถเติมน้ำ รถควบคุมฝูงชน รถเครื่องขยายเสียงความถี่สูง และมีรายงานว่ามีกำลังตำรวจ 14 กองร้อยเข้ามาในพื้นที่เพื่อรับมือการชุมนุมและวางแนวรั้วลวดหนามหีบเพลงตลอดแนวรั้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก่อนหน้านี้พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แถลงสรุปแผนปฏิบัติงานในการควบคุมการชุมนุมบริเวณแยกราชประสงค์ว่า กฎหมายปกติยังสามารถใช้ควบคุมสถานการณ์ได้ ด้านเพจคณะจุฬาได้โพสต์ข้อความบน Facebook Fanpage ว่าสืบเนื่องจากการชุมนุมที่แยกราชประสงค์ในวันนี้จุฬาได้เปิด safe zone พื้นที่ปลอดภัยพื้นที่ปฐมพยาบาลจุดล่าถอยโดยสามารถติดต่อรับอุปกรณ์ปฐมพยาบาลและทรัพยากรและวอนผู้บริหารดูแลในเรื่องของความปลอดภัย ขอขอบคุณบทความข่าวจาก BBC ไทยและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่ม่อนหากต้องการเรียกดูคลิปเก่าย้อนหลังทั้งหมดสามารถกดดูได้จาก #มี่ม่อนหรือจากหมวด Playlist หรือจากลิงก์รวมที่วางเอาไว้ให้ใต้คลิป หากท่านรับชมจากประเทศไทยหรือเวียดนามอาจพบปัญหาไม่สามารถรับชมคลิปได้ขอให้ท่านเปลี่ยน location ด้านล่างของ YouTube เป็นประเทศอื่นหรือโหลดแอปพลิเคชัน VPN จาก Play Store มาใช้งานเพื่ออำพรางที่อยู่จะสามารถแก้ปัญหาในการเข้าถึงคลิปของช่องไอสัตว์กูขำได้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ